ของผู้นำฮังการีที่รักษาจุดยืนทางการเมืองในระดับนานาชาติคือเป็นเพื่อนถ้าเทียบกับประเทศยุโรปอื่นแล้วเนี่ยเป็น ประเทศที่ใกล้ชิดกับรัสเซียที่สุดถ้าเทียบกับสมาชิก EU อื่นๆแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีบทบาทมากขึ้นใช่ไหมคุณยงยุทธ
ใช่ครับ โดยสถานภาพของฮังการีก็อาจจะเป็นบทบาทที่อาจจะดูขัดแย้งกันนะครับ ระหว่างการเป็นชาติสมาชิก EU กับการเป็นชาติที่มีผู้นำที่สนิทกับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียที่สุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับคุณรัตพล วันศุกร์นี้ครับวิกเตอร์ออร์บานนายกรัฐมนตรีฮังการีเดินทางถึงกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียเพื่อพบกับวลาดิเมียร์ปูติน ตามการเปิดเผยของหัวหน้าฝ่ายสื่อฮังการีในวันศุกร์ครับถือเป็นการพบปะที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งหลังเกิดสงครามในยูเครนตามการรายงานของ AP นะครับ ออร์บานเดินทางเยือนรัสเซียไม่กี่วันหลังจากเดินทางเยือนยูเครนแบบไม่เปิดเผย โดยในการเยือนยูเครนนั้นก็ได้เข้าพบกับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ด้วยนะครับ และได้เสนอให้ยูเครนเห็นด้วยกับการมีข้อตกลงหยุดยิงกับรัสเซียครับ นายกฮังการีเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับปูตินมากที่สุดในหมู่ชาติสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ EU อย่างที่คุณรัตพลกล่าวเมื่อสักครู่นะครับ และบ่อยครั้งออร์บานก็ใช้เสียงของฮังการีเพื่อขัดขวางประวิงเวลารวมถึงลดทอนความพยายามของ EU ในการมีมาตรการช่วยเหลือยูเครน และคว่ำบาตรรัสเซียจากสงครามที่ก่อขึ้นด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้นที่ผ่านมานายกฮังการีรายนี้ยังได้เรียกร้องให้หยุดการสู้รบในยูเครน แต่อีกทางหนึ่งก็ไม่ได้อธิบายรายละเอียดในแง่ว่าบูรณภาพแห่งดินแดนของรัฐบาลกรุงเคียฟจะเป็นอย่างไร ไปจนถึงการตอบคำถามเรื่องอนาคตด้านความมั่นคงของยูเครนที่จะมีขึ้นหลังจากนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นท่าทีที่ทั้ง EU และชาติสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นั้น
A magyar elnökség a következő fél évet
ไม่ พอใจ โดยเบอร์ทาลันฮาวาซีหัวหน้าฝ่ายสื่อมวลชนของออร์บาน
békementő munkát, békemisszió.
ระบุในอีเมลในวันศุกร์ว่าการเดินทางของผู้นำฮังการีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจสันติภาพ ซึ่งสะท้อน ภาพลักษณ์ของเขาที่
Azt akartam megtudni, hogy
สั่งสมมานับตั้งแต่รัสเซียนั้นตัดสิน
merre van a békéhez vezető legrövidebb út.
ใจรุกราน ยูเครนเมื่อปี 2022 ครับ และในการเยือนกรุงมอสโกครั้งนี้เปเตอร์ซียาโท
Mit gondol a tűzszünet és a béketárgyalás viszonyáról?
รัฐมนตรีต่างประเทศของฮังการีก็ได้เดินทางร่วมไป กับออร์บานด้วย
Lehetséges-e hamarabb tűzszünet, mint béketárgyalás?
ครับอ้างอิงตามโพสต์ใน Facebook ของซียาโท ทั้งนี้ครับฮังการีเพิ่งขึ้นเป็นประธานเวียนของคณะมนตรียุโรปหรือว่า European Council
Megtapasztaltam, hogy az álláspontok messze vannak egymástól.
ซึ่งมีวาระ 6 เดือน โดยคณะมนตรียุโรปนั้นถือเป็นหนึ่งในช่องทางที่เป็นทางการที่สามารถกำหนดวาระด้านนโยบายของ EU ได้นะครับ
Lezárásához és a béke megteremtéséhez szükséges lépéseket tettem a sor.
และออร์บานก็กล่าวว่าต้องการ ใช้ตำแหน่งประธานเพื่อช่วยในการยุติ
Нужно
การสู้รบในยูเครนครับ
сделать очень, совершить очень много шагов для того, чтобы приблизиться к завершению войны.
และในวันศุกร์ครับดิมิทรี เพสคอฟโฆษกของ รัฐบาลเครมลินก็ยืนยันกับสถานีโทรทัศน์ของทางการรัสเซียว่า
Dialógus és a párbeszéd helyreállítása tekintetében az első
ประเด็นยูเครนจะเป็นหนึ่งในหัวข้อของการพูดคุย
fontos lépést sikerült megtenni, és folytatni fogjuk ezt a munkát.
ระหว่างปูตินและออร์บาน ทางด้านโจเซฟ บอเรลผู้แทนระดับสูงด้านนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงของ EU ระบุในแถลงการว่าการเยือนมอสโกของออร์บานนั้นเกิดขึ้นเป็นการจำเพาะภายในกรอบความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างฮังการีและรัสเซียก็คือกล่าวว่าไม่เกี่ยวกับ EU นะครับโดยบอเรลกล่าวว่านายกรัฐมนตรีออร์บานไม่ได้รับอาณัติจากคณะมนตรี EU ในการเยือนมอสโกท่าทีของ EU ต่อสงครามและความรุนแรงของรัสเซียต่อยูเครนนั้นสะท้อนจากข้อสรุปของคณะมนตรียุโรปหลายข้อท่าทีนั้นคือการปฏิเสธไม่ให้มีการติดต่ออย่างเป็นทางการระหว่าง EU และประธานาธิบดีปูตินดังนั้นนายกฮังการีจึงไม่ได้เป็นตัวแทนของ EU ไม่ว่าในหนทางใดๆครับ ด้านออร์บานก็กล่าวกับสื่อวิทยุของรัฐบาลฮังการีด้วยครับก่อนการเดินทางไปยังรัสเซียในเช้าวันศุกร์ว่ารับทราบดีว่าการเป็นประธานคณะมนตรียุโรปของฮังการีนั้นไม่ได้มอบหมายให้เราเจรจาในฐานะตัวแทนของใครครับ
ครับก็เรียกได้ว่าอย่างที่คุณเยี่ยมยุทธบอกนะว่ามีบทบาทหลายหลายอย่างนี่น่าสนใจก็ต้องจับตามองนะครับว่าผู้นำฮังการีผู้นี้นั้นจะเล่นบทอะไรนะครับในเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนขณะนี้นะครับ
ครับ